ตอนนี้เฮาสิย่างขึ้นไปถ้ำผาแดงเนาะ พระอาจารย์อ้ายเพิ่นนำพาไป อยู่ที่วัดถ้ำโขง
อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬครับ
โดย อยู่ภูงัวเนาะ
โดย
ขึ้นไปถ้ำผาแดง ถ่ายบรรยากาศเบิ่งดูนี่ ถ่ายบรรยากาศให้ญาติโยมได้เบิ่ง เป็นผา ผาสีแดงๆ เนาะ ถ่ายขึ้นมาพี้เฮา
นี่ จุดหมายที่เฮาสิไปหม่องนี้
นี่แหละ นั่นคือจุดหมาย บ่อนที่ว่าเฮาจะไปเทิงๆ พุ้นเนาะ ไป
ไป
ขึ้นมาเลย นี่คือเต็นท์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาปฏิบัติธรรมเข้ากรรมเนาะ ค่อยๆ หน่อยเด้อ ถ่าตากล้องแน่ โอ้ ถ้ำผาแดง
บันไดก็ดีขนาด
บันได
บันไดเนี่ย
บันได ค่อยๆ มาเด้อนินเด้อ
ต้องระมัดระวังอย่างดี
ได้บ่นี่ ได้เนาะ
มือกล้องต้องได้
นี่คือบรรยากาศถ้ำผาแดง นี่คือทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นถ้ำ จับเลย
นี่แหละทางขึ้นครับ
โอ้ ทางขึ้นถ้ำผาแดง
เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรภาวนาของครูบาอาจารย์
สถานที่บำเพ็ญเนาะ
โดย
ทีนี้เรากำลังย่างขึ้นมา นี่ได้บ่ ได้บ่เนี่ย โอ้
เพื่อความหลีกเว้นจากผู้คนมาปฏิบัติธรรม
โอ้ รู้สึกเสียวๆ เว้ย มาเด้อนี่เฮา ค่อยๆ ใจเย็นๆ โอ้ นี่คือบรรยากาศเนาะ อยู่ที่ถ้ำผาแดง อยู่ที่วัดถ้ำโขง
วัดถ้ำโขงครับ
โอ้ พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นมาบำเพ็ญเพียรพี่น้อง
โดย
สูงเติบเด้นี่
สูงเติบ
โอ้ นี่คือบรรยากาศ ถ่ายให้ญาติโยมได้เบิ่งนี่
นี่
พี่ เข้ามาในพี่บัดนี้
ข้างหน้าก็สิเป็นวิวเนี่ย วิวธรรมชาติ รับรองว่าช้างขึ้นมาบ่ได้แน่นอนข้าน้อย
แม่น ขึ้นมาบ่ได้ แต่เฮายังขึ้นยาก จะมีพระพุทธรูป โอ้ กราบก่อน สาธุ ขึ้นมาฮอดมาจอดมาถึงแล้ว
แต่ก่อนหม่องนี้สิมีบันได
ถ่ายไปที่นี่ กราบพระพุทธรูป เอา เข้าไปกราบ โอเค
แต่ก่อนหม่องนี้สิมีบันได
บันไดขึ้นไปบ่
บันไดขึ้นไปหม่องครูบาอาจารย์เพิ่นไปบำเพ็ญเพียรภาวนา มันสิมีทางย่างจงกรมอยู่เทิงอีกเด้
โอ้ย แต่ตอนนี้ขนาดยังเสียวพอแฮงแล้วนี่
แต่ว่าบันไดนี่มันพังแล้ว ผุพังก็คือขึ้นบ่ได้แล้ว
มันเป็นทางเนินลงไป เฮาจะไปบ่ได้
โดยแม่น
ย้านตก ย้านมันมื่น โอ้ เสียวอีหลี
นี่แหละที่ขึ้นชื่อว่าถ้ำผาแดง มันเป็นถ้ำแล้วก็มีผาเป็นสีแดง เขาเลยเอิ้นว่าถ้ำผาแดง
ถ้ำผาแดงอยู่ที่วัดถ้ำโขง
โดย อำเภอเซกา
ภูงัวเนาะ
โดย
พู้นบรรยากาศธรรมชาติ ให้ญาติโยมได้เห็น อยู่สูงสมควร ได้ยินเสียงคนมาพู้น เพิ่นย่างมาตั้งแต่ถ้ำพระเนาะ เพราะว่าเฮาย่างมาแต่ถ้ำพระก็เลยมาแวะในสถานที่นี้ เอาบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาฝากมาต้อนญาติโยม ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ว่าครูบาได้ขึ้นมาเหยียบเนาะ สถานที่นี้ ขึ้นมาฮอดสถานที่นี้เนาะ
โดยข้าน้อย
เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ ถ้ำผาแดง สาธุ ขอให้ญาติโยมที่ว่าเข้ามารับชมรับฟังมีความสุขความเจริญ อ่ะ ให้พรญาติโยมแหน่
ให้บุญรักษา ให้พระคุ้มครอง เมื่อท่านทั้งหลายได้เห็นคลิปนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีส่วนบุญในกุศลนี้
สาธุ
นำกันเด้อ อนุโมทนาบุญนำกัน โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน สา
สาธุ